ถ้ามีโอกาสได้เป็นกระบอกเสียงสำคัญในการที่จะพูดออกไปต่อสาธารณชนแบบประมาณว่า empowering ของเราพี่แชมป์อยากจะมีจุดยืนในการที่จะเป็นกระบอกเสียงพูดทางด้านไหนครับ
ก็ ถ้าตอนนี้นะครับ ก็อยากจะสนับสนุนในเรื่องของ ความเท่าเทียมกันทาง เพศอะครับ อาจจะเป็นกลุ่มในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว อะครับ ก็ทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยประเทศของเราอะ ได้มีการเปิดกว้าง แล้วก็ เหมือนเขาก็จะมีการพูด ในเชิงว่าแบบ ให้เกียรติแล้วนะ เหมือนมีการเหมือนมีการร่างมติว่าสมรสเพศเดียวกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยได้หรือมีการ ลดการเหยียดกันมากขึ้นแต่ก็ยังคิดว่ามันก็ยังมีช่องโหว่ ในเรื่อง ในเรื่องนี้อยู่อะครับก็คือมันก็ยังมีในส่วนหลายๆอย่างทั้งในเรื่องของลดการบูลลี่กัน ความเท่าเทียมกันเหมือนมันยังไปไม่สุดอะครับ
อืม
อืมก็เลยอยากจะให้เขาอะมาส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องความเท่าเทียมกัน ในเรื่องของเพศเพราะทุกคนเท่าเทียมกันเพราะตอนนี้ก็ ทุกคนก็ มีสิทธิ์แสดง แสดงเสียงได้เนาะก็ทุกเพศก็น่าจะเท่าเทียมกันนะครับ
อืมชื่นชมคำตอบมากดีมากสำหรับแฟนคลับชาว
ประมาณนี้
แอล จี บี ที คิว ฟังแล้วก็คงชื่นใจนะครับ